สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่รักในการปลูกบอนสีนะครับผมสำหรับบอนสีนั้น ทางสวนมีฟอร์มกอมาแบ่งเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีไม้ขนาดกลาง ขนาดใหญ่อลังการทางฝั่งนู้นก็มีนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ สำหรับบอนสีที่เป็นไซส์ใหญ่ไซส์อลังการนั่นก็จะมีบอนสีท้าวพันตากับพญาพันวังนะครับผมซึ่งเป็นใบแดงดีมากๆเลยนะครับผม ฝั่งทางนี้บอนสีฮองเฮาก็มีนะครับผมค่อยๆดูไปว่ากระถางไหนชอบใจค่อย เอฟ เอานะครับมาเริ่มต้นกันที่บอนสีฮองเฮาที่ใบเพรียวๆสวยๆนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับผมเป็น บอนที่มีหัวนะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกระถางนี้มีจำนวนอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม สำหรับบอนสีฮองเฮากระถางนี้มีประมาณสิบต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์ที่สวยโกหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้บอนอลังการบอนใบใหญ่นะครับผมทุกท่านหันมาฝั่งนี้นะครับผมทุกท่านจะให้ดูถึงรายละเอียดของเขานะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผม ใครที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่นะครับผมก็จะมี บอนสีท้าวพันตานะครับผมกระถางนี้นะครับ อันนี้นะครับผมเปรียบเทียบให้ดูฝ่ามือนะครับผมเนาะใบใหญ่มากๆนะครับใบใหญ่กว่าฝ่ามือประมาณสักอ่าสองฝ่ามือได้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นไซส์ที่เต็มฟอร์มนะครับผมมีจำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมกองนี้นะครับผมอยู่ในกระถางสิบห้านะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ดูฟอร์มของเขานะครับผมถ้าใครชอบใบใหญ่ใบอลังการกองนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับผมทุกท่าน นี่ครับใหญ่มากๆเลยนะครับผมกอนี้นะครับมีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับจำนวนต้นของเพิ่นอยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผมสำหรับกอนี้มีต้นใหญ่หลักๆอยู่ประมาณสิบต้นเลยนะครับผมทุกท่านแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาตินะครับผมใครที่ชอบไม้ทรงพุ่มใบใหญ่ก็จะ แนะนำกระถางนี้นะครับผมสำหรับท้าวพันตานะครับผม มาต่อกันที่ไม้ที่ฟอร์มใหญ่ขึ้นไปอีกนั่นก็คือบอนสีพญาพันวังนะครับสำหรับบอนสีพญาพันวังนั่นถือว่าเป็นไม้ตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นไม้ไซส์ใหญ่ไซส์อลังการนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านเป็นใบใหญ่ใบม้วนดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับแต่ละใบของเขานั้นใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมทุกท่านสำหรับบอนสีพญาพันวังกระถางนี้สีค่อนข้างที่จะจัดและสวยจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งนะครับผมทุกท่านสำหรับจำนวนต้นของเขานั้นมีประมาณ มีประมาณสิบต้นนะครับผมแต่ว่าแต่ละต้นของเขานั้นครับผมนี่ครับนี่ครับสำหรับต้นของเขานั้นครับผมลำต้นใหญ่มากๆนะครับผมใหญ่กว่านิ้วชี้อีกนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับแต่ละต้นของเพิ่นนะครับ มีหน่อเล็กๆแทงขึ้นรอบๆข้างๆนะครับผมทุกท่านลักษณะอย่างนี้นะครับผมจะเป็นบอนที่มีชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมใครที่อยากเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับผมทุกท่านเพื่อเป็นการ ขยายหรือว่าเอาไปตั้งโชว์กะสวยตะงานตะการตามากๆเลยนะครับผมทุกท่านตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ท้าวพันตาเอาไปเลี้ยงคู่กันนะครับก็จะมาแนะนำกระถางนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะเป็นใบม้วนค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมทุกท่านสำหรับท้าวพันตากระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับ ไปตั้งคู่กัน จะเทียบรัศมีกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่เหมือนกันพอๆกันนะครับผมทุกท่านสำหรับจำนวนต้นของเพิ่นนั่นจะอยู่ที่ สำหรับท้าวพันตากระถางนี้นะครับผมมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม สิบสี่ สิบห้า ต้นเลยนะครับผมทุกท่านได้จำนวนต้นเยอะแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นเรื่อยๆในรอบคอแบบนี้เลยนะครับผมทุกท่าน ใครที่จะรับคู่กันกับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกันนะครับผมเนาะสำหรับท้าวพันตากับพญาพันวังก็จะมี ประวัติที่มายาวนานนะครับผมสำหรับชื่อเพิ่นก็ มีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับผมเนาะสำหรับคนที่อยากรู้ประวัติก็ไปค้นใน Google เบิ่งเลยครับผมทุกท่านเพิ่นเป็นพี่น้องกันแล้วก็เลี้ยงคู่กันได้ดีนะครับผมตามความเชื่อนั่นก็คือเอาไปเลี้ยงเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือว่าเป็น มงคลแก่ครอบครัวนะครับผม เพราะว่าคำว่าพญากับเท้าเราก็รู้อยู่แล้วนะครับผมเนาะว่าเป็น เป็นอย่างที่ มีพลังในตัวอยู่แล้วนะครับผมทุกท่าน หรือว่าใครอยากได้กอที่รองลงมานะครับผมเนาะก็จะเป็นกอนี้นะครับผมสำหรับท้าวพันตานะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่เก้าร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านมีอยู่ที่สิบกว่าต้นเลยนะครับ นี่ครับสำหรับกระถางนี้ก็ได้จำนวนต้นเยอะเหมือนกันนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่อยากได้งบ ย่อมๆลงมานะครับผม แล้วมาต่อกันที่บอนสีกวนอูนะครับผมสำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี่นะครับผมเป็นใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านนี่ครับใบดกดีมากๆเลยนะครับผมจำนวนต้นอยู่ประมาณเกือบๆยี่สิบต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับสำหรับกวนอูฟอร์มนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับจำนวนต้นของเพิ่นเยอะมากๆนะครับผมเนาะประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านและกับใบค่อนข้างที่จะดกนะครับสำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี่นะครับใครที่ชอบไม้พื้นใบสีแดงไม้มีพลังไม้ชื่อมงคลนะครับผมก็ ลองดูนะครับผมเนาะว่าชอบกระถางไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะใครชอบกระถางไหนเป็นพิเศษก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมทุกท่าน สำหรับท้าวพันตานั้นมีมาแบ่งสามกระถางใหญ่ๆนะครับผมวันนี้ใครพลาดกระถางใดกระถางหนึ่งก็สามารถที่จะเลือกกระถางที่ใกล้เคียงกันได้นะครับผมทุกท่าน ใครทักมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนเด้อครับผมสำหรับบอนสีฟอร์มกอใหญ่ๆนั้นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ